โอ้โห กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับอีกช่วงหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับกำหนดการการเคลือบแก้วยังคงมีต่อเนื่องนะหลังจากที่คันนี้นะ Ford Ranger Raptor คันนี้ล้างช่วงล่างเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วท่านก็จะเห็นกระบวนการการล้างของเรานะเรายกล้อเรายกรถแล้วก็คันนี้ไม่ได้ถอดล้อนะครับแต่ว่าสำหรับคันนี้นะลูกค้าประสงค์ที่จะจอดเก็บและติดฟิล์มใสกันรอยมาแล้วทำยังไงได้บ้างฟิล์มใสกันรอยทางร้านเราสามารถเคลือบแก้วบนฟิล์มใสกันรอยได้นะครับกระบวนการการทำงานยังคงเหมือนกับรถที่ทำสีนั่นแหละเราทำการเตรียมผิวก่อนที่เราจะเคลือบอันนี้เตรียมผิวเรียบร้อยแล้วฉีด IPA เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะทำการเคลือบผิวก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวคันนี้เราจะเคลือบกระจกแล้วก็ล้อแม็กให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราพามาดูกันเล็กน้อยสำหรับสติกเกอร์ใสกันรอยนะจะถามว่าจะบอกว่ามันเตรียมผิวได้ไหมมันเตรียมผิวได้นะครับตัวรถเนี่ยอาจจะมีริ้วรอยบางจุดที่อาจจะขัดไม่หมดแต่ว่าเวลาขัดแล้วเนี่ยมันใสขึ้นอย่างที่ท่านเห็นนะตอนนี้นะถ้าลูกค้าได้เห็นรถตัวเองเนี่ยตอนนี้ก็จะรู้ว่ามันแตกต่างจากที่ เมื่อก่อนแน่นอนเนี่ยตอนนี้เนี่ยคือในส่วนที่เราขัดเตรียมผิวให้แล้วคือตัวติ๊กเกอร์จะต้องก็จะมีรอยเล็กน้อยตัวติ๊กเกอร์เนี่ยขัดได้ระดับหนึ่งนะไม่สามารถขัดได้ทั้งหมดอันนี้เป็นรอยน้ำยาเช็ดน้ำยาเนี่ย นะ ก็จะสามารถขัดได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าข้อดีของมันเนี่ยจะทำให้การเคลือบแก้วบนสติกเกอร์ทำให้ทำความสะอาด บนสติกเกอร์ได้ง่ายขึ้นนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกนะ กระจก รอบคันล้อแม็ก แล้วก็ชิ้นส่วนของพลาสติกสามารถเคลือบได้เลยนะเนี่ยตรงนี้เคลือบได้เลยเคลือบได้เลยนะตรงนี้เคลือบได้เลยลองเดี๋ยวลองเคลือบให้ดูสักครึ่งหนึ่งสิ สังเกตนะครับ แค่ครึ่งเดียวพอสังเกตนะบริเวณที่เคลือบบริเวณที่ไม่เคลือบจะเห็นความต่างเลยว่า เงาแตกต่างกันนะครับน้ำยาตัวนี้จะเป็นน้ำยาตัวที่มีคุณสมบัติในการเคลือบชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกนะครับหรือว่าโพลิเมอร์ได้เป็นอย่างดีนะเพราะฉะนั้นนะจะบอกได้เลยว่าลูกค้าจะเห็นความต่างนะครับระหว่างเคลือบกับไม่เคลือบอย่างแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับเป็นการดูแลรักษารถแบบยิ่งยวดมากๆเลยนอกจากการเขาเรียกว่า ล้างช่วงล่างแบบยกล้างแล้วนะฮะยังเคลือบแก้วบนฟิล์มใสกันรอยของลูกค้าอีกนะครับและคันนี้เราก็เลยนะครับโปรแกรมแพ็กเกจปกติของเราการเคลือบแก้วเนี่ยเราจะเคลือบแก้วบนกระจกให้อยู่แล้วล้อแม็กให้อยู่แล้วเพราะนั้นคันนี้ก็ทำเต็มเลยทีเดียวก็เดี๋ยวจะทำให้เต็ม steam นะครับไม่ว่าจะเป็นการเคลือบแบบไหนก็ตามนะครับสุดๆไปเลยนะครับสำหรับคันนี้ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของมากๆเลยนะเดี๋ยวก็ เสร็จแล้วเนี่ยก็กระบวนการยังคงเหมือนเดิมนะครับยังต้องพาไปอบอินฟราเรดกันด้านนอกเหมือนเดิมนะครับก็วันนี้ก็เป็นไฮไลท์อีกหนึ่งงานนะครับที่มีเข้ามาเมื่อก่อนก่อนหน้านี้จะมีอีกหนึ่งงานก็คือการติดฟิล์มใสกันรอยทุกคนจะเห็นหน้าเพจแล้วจะเป็นภาพนิ่งก็มีภาพเคลื่อนไหวก็มีเพราะว่าผมเป็นคนทำเองก็เลยไม่สามารถจะไปไลฟ์สดได้นะครับเพราะช่วงนี้ยังฝึกอยู่ถือว่ายังฝึกอยู่นะครับแต่ว่าเนียนทุกคันแน่นอนนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะ ไลฟ์สด คงจะมากพอสมควรแล้วนะฮะมีสองสามงานให้เห็นกันเดี๋ยวจะเบื่อหน้ากันซะก่อนนะเพราะว่า มิกกี้ยังคงทำงานที่ตัวเองรัก อย่างยิ่งยวดอยู่ทุกคันนะครับไม่ว่าจะเป็น Raptor ก่อนหน้านี้ส่งงานไปเรียบร้อยแล้วนะครับพี่ทิพย์ขอบคุณมากเลยนะครับเดินทางมาจากจังหวัดลพบุรีนะฮะมาทำการเคลือบแก้วที่เราจังหวัดอำเภอคลองหลวงนะฮะจังหวัดปทุมธานีไม่ใกล้นะบอกเลยไม่ใกล้วิ่งไปกลับน่าจะประมาณ160โลหรือไปกลับประมาณ300โลอะ300โล ก็ใจอะฮะผมก็ไปส่งทีนึงพี่ลูกค้าก็เลี้ยงข้าวผมมาทีนึงแล้วลูกค้าก็แกล้งผมทีนึงในห้องเคลือบแก้วเมื่อตอนเมื่อวานวันนู้นนะแต่วันนี้เมื่อเช้าไม่ทัน และยังมีคันนู้นนะครับคันนู้น maintenance นะฮะ maintenance เอเวอเรสต์นะครับคันนี้นะฮะ สระบุรีนะครับลูกค้ามาจากสระบุรีทำไมไม่คุยกันแล้วรับมากันด้วยกันเลยครับพูดเล่นนะพูดเล่นเขาไม่รู้จักกันนะฮะ คันนี้ก็คือ มา maintenance แล้วก็ยกร้างช่วงล่างนะครับ แบบถอดล้อด้วยตอนนี้คือช่วงล่างนี่คือเนียนกริบนะฮะไม่กล้าขี่กลับบ้านเลยทีเดียวลูกค้านี่บอกเลยว่าไม่ธรรมดาแล้วก็ตัวรถเนี่ยโดนละอองสีมาผมทำการรีมูฟออกให้เรียบร้อยแล้วก็ maintenance ตามขั้นตอนแล้วนะครับ ส่วนคันนู้นเหมือนเดิมครับยกล้างช่วงล่างแถมเคลือบแก้วบนสติ๊กเกอร์ใส่กันรอยอีก สุดยอดจริงนะครับบ้าไปแล้วนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านขอบคุณลูกค้าทุกท่านจริงนะฮะวันนี้มิกกี้เสียวสวยลาไปก่อนสวัสดี